สวัสดีจ้า มาพ้อกันอีกแล้วที่ช่องแววสาววังเวียงสำเนียงอีสาน มื้อนี้จะพามากินบักค้อนะพี่น้องเนาะ
บักค้อ
บักค้อลอยปลาแดก มาจ้าพี่น้อง มากินนำกันจ้า กินเลยจ้า
หากินบ่ได้เด้
แซ่บพี่น้อง
มากินไหม
เขียนมากิน
เนาะ กินแซ่บ แซ่บ แซ่บบ่นุ
ค่ะ อร่อย
แซ่บ
ตอนนี้นะครับก็อยู่ที่ประมาณ
อยู่ไส
กว้างๆ โล่ง
ๆ ทุ่งนา
นี่ทุ่งนาคือเก่า
ใช่ครับ
มันหนารีวิวทุ่งนาวะ
เกิดดอก
กินแต่ในแตงโม
มันจะเกิดอีหยัง บ่เกิดดอก
อื่นเอา อื่นเอาโลด
แซ่บๆ จ้าพี่น้อง
ไหนหมดหนึ่ง กว่าสองหน่วยบ่เนาะ
อือเลย ตักเข้ามาแล้วอือเลย
ส้ม ส้มปะ
หวาน
ส้มแซ่บๆ มื้อนี้บ่มีลมนะพี่น้อง
เป็นไงบ้าง
น้ำมื้อนี้บ่ได้เอามานำเลย อยู่ข้างหลังพุ้น
เตรียมทานเลยพี่น้อง
มันเบิด
มากินนำกันนะพี่น้องเด้อ แซ่บสุด
ส้ม
<laughs> ส้มหยัง บ่ส้มดอก
หัวเลย
ส้ม
พี่น้องมากินนำกันเด้อพี่น้อง ว่าฮะ มื้อนั้นหนูเห็นนกปากห่านมาอะ
นกปากห่าน
มากินหอย
เบิดแล้วนะ รีวิว รีวิว ซดน้ำ
ซดน้ำปลาแดกโกโก้ ซดน่ะ
เกม
เก็บ
ว้าว
ไอ้เขียวว่าพอดีว่าซั่นไอ้เขียวว่าจาง บ่นัวว่าซั่น
เค็ม
เดี๋ยวน้ำปลามาใส่ไหม
ไปดินน้ำไม่กินเนาะ ไม่กินนะมา กินนะมา
ก็เอามากินน้ำกันตัว
กินมารีบมา
ฮ้อนพี่น้อง
หงายเลย
อ๋อ
มันเป็นนู่น
พื้นเรียบๆบ่มีใครกับบ่มีกันเป็นนั่ง
อู้
ลงๆ
แห
มึงไหนก็ได้เขียวเหลือ
มันบ่มีหม่องว่าง มันถือไว้
ผู้สมพี่น้อง สมแต่แซ่บเด้อพี่น้อง
2 เม็ด 3 เม็ด 2 เม็ด
กินแบบยั่วๆบ่ แซ่บบ่
เจ็บ
<laughs> เอาอยากกินส้มเนาะ เราจะมากินส้มบ่
กินอย่างเดียวดีกว่า
อร่อย
ต้ม
แซ่บพี่น้อง
ในมันกลืนยาก
มื้อนี้เอาปลามาปิ้งกินในท้ายคลิปอีก
บ่ ลงป่าป่ะ
ให้
เดี๋ยวปลายัง
ไอ้อ๊อฟกำลังจะมา
บ่กินใน
มีแหพอดี
ปลาอยู่นั่นในคลองอ่ะ
มันก็บ่ว่ายน้ำไปเอา
โอ้แม่ตีแล้ว ได้สองลูก
กินเม็ดบ่ได้นะพี่น้อง
มันไปเกิดในท้อง เกิดในท้องนี่ทั้ง มีต้นไม้เกิดนำ อู้คุณขิ้งขึ้นหัวเลย
อร่อยแซ่บๆนัวๆ
เริ่มถ่ายยัง เหงื่อแตกเลยตอนนี้
มีลมเลยเนาะ
นั่งหมองเก่ากับมันก็คือเมา
อ๋อย
พอแล้วครับ ปี๊บ
เอา ขอบคุณหลายๆจ้าพี่น้อง ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยจ้า ฝากช่องยูทูบด้วยนะจ้าพี่น้อง และเฟซบุ๊กแฟนเพจนะพี่น้องเนาะ ฝากไปกดติดตามให้ด้วยจ้า จ้า ขอบคุณหลายๆจ้า